สวัสดีค่ะ ตามหลักการของโยคะนะคะ เวลาที่เราหิวทุกอย่างนะคะ หิวอาหารทุกอย่างหรือกระหายอาหารทุกอย่างอาหารทุกชนิดเลยนะคะ จะเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับเรา จะเป็นอาหารที่ไม่ว่านะคะ ต่อให้จะเป็นมาม่าก็ตามที อาหารนั้นก็จะเป็นอาหารที่ดีของเราค่ะ อันเนี้ยนำได้ฟังหลักการอันนี้ของทางด้านศาสตร์แห่งโยคะทางด้านอาหารมานะคะนำทำให้นำรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะอาหารทุกชนิดเลยแม้กระทั่งเราเคยจะบอกว่าเฮ้ยอาหารแบบนี้ฉันไม่ทานหรอกมาม่าฉันไม่ทานหรอกหรือว่าแป้งขาวฉันไม่ทานหรอกแต่ว่าเวลาที่เราหิวจริงๆแล้วไม่มีอาหารที่จะทานเนี่ยอาหารสิ่งเนี้ยค่ะอาหารเหล่านี้คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายเรานะคะเพราะโยคะเนี่ยพูดเองเลยว่าตามศาสตร์แห่งโยคะเรื่องอาหารนะคะพูดเองเลยว่าอาหารทุกชนิดเวลาที่เราหิว เขาดีทั้งหมดนะคะวันนี้นำมาพูดเพราะว่าวันนี้นำหิวน้ำกระหายน้ำมากเลยแล้วว่านำเนี่ยได้นมอัลมอนด์นะคะมาจากน้อง private โยคะของนำวันนี้นำจะลองทานดูน้องเขาก็จะเอาใจนำเป็นพิเศษเลยสำหรับคนที่ฝึกโยคะก็จะรู้ว่า ครูครูของฉันเนี่ยจะต้องทานอาหารที่เป็นพืชที่เกี่ยวกับพืชที่เกี่ยวกับไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์เลยแม้กระทั่งนมอะไรเงี้ยคุณครูก็ไม่ทานนะคะซึ่งจริงเวลาที่เรานำบอกแล้วนะคะถ้าตามหลักโยคะเวลาที่เราเลือกได้ก็ขอให้เราได้เลือกก็ขอให้ฉันได้เลือกนั่นแหละว่าฉันจะทานนู่นทานนี่ทานนั่นนะคะแต่ในช่วงเวลาที่เลือกไม่ได้เช่นสมมติว่านำเคยไปที่อิหร่านนำเลือกไม่ได้เลยว่านำจะทานนมอะไรแบบเนี้ยคือตอนนั้นณเวลานั้นในตลาดณช่วงนั้นเนี่ยเขามีแต่นมวัวนะคะเขามีแต่นมวัวที่เป็นแบรนด์ของเขาแล้วก็อาจจะมีน้ำตาลด้วยซ้ำนะคะแต่ช่วงนั้นเนี่ยคือหิวน้ำมากต้องการกินอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น ที่เป็นน้ำอะไรก็ได้แล้วก็ตอนนั้นก็บังเอิญเลือกได้เล็กๆอีกว่าฉันไม่อยากกินน้ำผลไม้หวานๆนะคะเพราะว่ามันจะมีน้ำตาลอยู่อ่ะฉันก็เลือกทานนมแต่น้ำก็เป็นนมที่เป็นก็คือนมวัวของเขาจะเป็นนมวัวนะคะแล้วน้ำก็คิดว่าจะมีน้ำตาลด้วยน้ำก็ทานอาหารอย่างนั้นนะคะคือตอนแรกเมื่อก่อนจะไม่รู้ก็กินไปด้วยความแบบ ดูถูกอาหารทุกอย่างเอ้ยฉันไม่อยากกินเลยฉันนู่นนี่นี่นั่นนะคะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วอาหารทุกชนิดนะคะ ถ้าเราลองได้เห็นได้มีได้เจอเขาในเวลาที่เราหิวหนักๆหิวมากๆเนี่ยทุกชนิดดีหมดค่ะตอนนี้นำรู้คุณค่าของอาหารเลยนะคะทุกชนิดดีหมดแต่วันนี้สิ่งที่นำได้มาเนี่ยคือเป็นนมอัลมอนด์แล้วก็อยากจะลองชิมมากจริงๆอะไม่ได้ชิมพวกนมพืชแบบนี้มานานมากๆแล้วนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะกินคอมบูชาที่ทำเองกินเป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะ น้ำผลไม้หวานๆมันก็ไม่ค่อยได้ทานแล้วก็บางทีก็จะมีแค่กินน้ำมะเขือเทศอย่างเงี้ยค่ะจากดอยคำ แบบนี้เท่านั้นนะคะ อันเนี้ยนมแบบเนี้ยไม่ได้กินมานานมากๆแล้วนะคะ วันนี้น้องให้มา น้องก็จะเลือกให้นำเนี่ยเป็นนมจืด มาลองชิมกันนะคะ จริงๆเราสามารถหาได้เนี่ยในห้างก็มีขายนะคะ ยี่ห้อเนี้ย แต่เขาจะเลือกเป็นนมจืดมาให้นำ นำรู้สึกว่า เจ้า กล่องเนี้ยจะมีวิตามิน อี นะคะ สูงด้วย อัลมอนด์ พวกอัลมอนด์จะมีวิตามิน อี แล้วก็จะมีไขมันดีด้วยเท่าที่เท่าที่เคยศึกษามานะคะ แล้วตัวนี้เขาก็เคลมแบบนั้นจริงว่าเขามีวิตามิน อี เขามีแคลเซียมนะคะ ซึ่งความเป็นนมเนี่ยก็จะมีแคลเซียมอยู่แล้ว ลองมาชิมกันค่ะ วันนี้ด้วยความหิวกระหาย บอกแล้วว่าอาหารทุกสิ่งอย่างดีหมด และไม่ได้ทานน้อยด้วย นี่นำคลิปนี้นะคะ ถ้าเขาเห็นนำ กินของเขา เขาจะดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติเวลาเขา เขาให้นำมาสิ่งที่นำจะทานได้ของเขาจะมีพวกถั่วพวกอะไรเงี้ยเขาจะรู้ว่าถั่วแบบเนี้ยครูฉันทาน เขาก็จะซื้อให้นะคะ เขาจะชอบให้ถั่วนำหลากหลายชนิดมาก อัลมอนด์อันนี้เคลมว่าไม่หวาน ซึ่งไม่หวานจริงๆนะคะ นมเนี่ยเวลาดูดีๆนะคะ ต่อให้เป็นเขียนว่านมจืด ก็จะมีน้ำตาล น้ำเคยเห็นนะคะ นมจืด นมฝาสีน้ำเงิน นมจืดอย่างเงี้ยเลยค่ะ น้ำตาลเนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่เจ้าเนี่ยพออ่านใน detail ในส่วนประกอบแล้วเนี่ยไม่มีน้ำตาลเลย happy มาก ซึ่งก็ไม่หวานจริงๆนะคะ เป็นจืดจืดจริงๆ คราวนี้ น้ำตาล ก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ น้ำตาลเนี่ยก็ดี แต่ว่าถ้าเราเลือกได้เนี่ยก็พยายามเลือกทานให้มันน้อยลง เพราะว่า เราอันที่หนึ่งเลยเราไม่ได้ทำอาหารเอง เพราะการที่ไม่ได้ทำอาหารเองเนี่ยเวลาเราซื้ออาหารทานเนี่ยอาหารเนี่ยเขาจะประกอบมาด้วยน้ำตาลอยู่แล้ว น้ำว่าเขาเวลาเขาทำในส่วนประกอบของอาหารมา คุณแม่ค้าคุณพ่อค้าเนี่ยเขาจะมีน้ำตาลเป็นส่วนผสมอยู่แล้ว อย่างเวลาผัดผักหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะใส่น้ำตาลอยู่แล้ว เราก็จะได้น้ำตาลเนี่ยค่ะจากตรงส่วนนั้นมาอยู่แล้ว น้ำคิดว่าเพียงพออยู่แล้ว เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราน้ำตาลกับเรานะคะ ได้ประมาณวันละ สี่ถึงหก ช้อนชาเนี่ยก็เพียงพอแล้ว นอกจากนั้นนี่คือถือว่าเกิน เมื่อก่อนกินเยอะกว่านี้ค่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย จนกระทั่งมาฝึกโยคะถึงรู้ว่า อาหารต้องกินปริมาณเท่านั้นเท่านี้เกี่ยวกับร่างกายน้ำตาลต้องกินเท่านี้นะ เมื่อก่อนยังนำยังเป็นสายกินคอฟฟี่เมดอยู่เลยค่ะ กินครีมเทียมอยู่เลยด้วยซ้ำไม่กินน้ำตาล แต่ใส่ครีมเทียมเยอะมากในกาแฟหรือโอวัลตินหรือนมแบบเนี้ย คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าฉันจะแค่ไม่ ฉันจะแค่ ลดความหวาน แต่ฉันไม่รู้เลยถึงโทษของครีมเทียมแบบเนี้ยนะคะ จนกระทั่งได้มาฝึกโยคะเนี่ยถึงได้รู้ถึงได้เรียนรู้แล้วก็ฟังคุณหมอต่างๆพูดเยอะแยะมากมาย เมื่อเช้าพอเอิญโชคดีว่าได้ฟังเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกัน เปิดคลิปของคุณหมอสองท่าน พูดเรื่องเดียวกันเลยคือพูดเรื่องข้าวโอ๊ต พูดเรื่องอัลมอนด์ พูดเรื่องนมที่เป็นนมพืชแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปสอนน้อง private วันนี้น้องก็ให้นมแบบนี้มาสองกล่องเลยนะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ จืดจริงๆนะคะ แต่ว่า เอ่อ ในกล่องเนี้ย ถ้าแบ่งเป็นหน่วยบริโภคแล้วเนี่ย จะมีห้าหน่วยบริโภค นั่นหมายถึงว่า จะแบ่งได้ประมาณห้าแก้วนะคะ ห้าแก้วของห้าแก้วเนี่ยเขาบอกว่าจะได้พลังงานเจ็ดสิบ แคลอรี่นะคะ เจ็ดสิบ แคลอรี่ ซึ่งเยอะอยู่ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทานเสร็จดู activity ของเราด้วยหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จ เวลาเราทานอาหารเสร็จเนี่ย เช่นถ้าบางคนทานแล้วนอนเลย หรือทานแล้วพักผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ไม่ต้องกินอะไรที่มันเยอะแยะมากมายแล้วสำหรับสำหรับชีวิต อย่างเช่นถ้ากินมื้อเย็นแล้วนอนเลยอย่างเงี้ยนะคะ แต่นำ plan ว่าเดี๋ยวพอมื้อเย็นเนี่ยนำจะมี activity อะไรเยอะแยะเลยนำจะมีเล่นโรลเลอร์เบลดนำจะต้องล้างกรงกระต่าย ล้างพื้นขัดพื้นอะไรอีกวุ่นวายเยอะแยะมาก เพราะฉะนั้นนำจะมี activity นะคะ ดูด้วยอาหารที่เราทานเนี่ย นอกจากเป็นอาหารที่ดีแล้ว ดูว่าพลังงานที่เราใช้ออกไปเนี่ย มันเคลียร์ มันหมด มันใช้ได้หมดจริงๆกับที่เรารับเข้ามาหรือเปล่านะคะ เพราะเวลาเหมือนเรา input ที่เข้ามาในร่างกายเราเนี่ย แล้วมันก็ต้องมี output ที่ออกไปพอๆกันหรือมากกว่า เพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะสะสมอยู่ในร่างกายเราเองนะคะ อย่าทำร่างกายเราให้เป็นถังขยะในการจัดเก็บอาหารเก็บ อะไรที่มันไม่โอเคมากมายก่ายกองร่างกายเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเพื่อการจัดเก็บอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ ร่างกายใช้วันต่อวันมีสะสมบ้างแต่ไม่ต้องเยอะมาก ใช้กันให้ใช้พลังงานให้หมดวันต่อวันทำเรื่องดีๆสร้างคุณค่าของงานออกไปเนี่ยวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันแล้วใส่พลังงานเข้ามาใหม่สร้างออกไปใหม่ใส่เข้ามาใหม่แล้วก็สร้างออกไปไม่ต้องเก็บเยอะนะคะ เราจะได้มีความรู้สึกว่าทุกเรื่องเราเนี่ยโล่งโปร่งสบายทางใจแล้วก็โล่งโปร่งสบายทางกายด้วย การโล่งโปร่งสบายทางกายเนี่ยก็คือเกิดจากการที่ทานอาหารแล้วก็เลือกอาหารที่ดี ไม่สะสมมาก นำไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องทานอาหารที่ดีทั้งหมดนะคะ กินที่มันอาจจะไม่โอเคได้บ้างนะคะ ตามที่นำเคยบอกกินได้บ้าง แต่ไม่ต้องเยอะกินให้พอรู้สึกว่ามีความสุขสดชื่น ฉันได้กิน ฉันได้ happy กับการกินอาหารต่างๆนานานะคะ แล้วจริงๆอะทำแบบเนี้ยพอไม่ force ร่างกายเนี่ยทำทุกวันแล้วร่างกายมันจะจิตใจเราค่ะจะมีความสุข พอมีความสุขมันจะออกมาทางร่างกายเออมัน happy มันเบิกบานอย่างน้อยได้กินได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูเรื่อยๆค่ะ วันนี้นมข้าวโอ๊ตนมเออขอโทษนะคะ นมอัลมอนด์ happy มาก เดี๋ยวต้องไปบอกน้องว่าชอบ แต่พอไปบอกเขาว่าชอบนี่อาจจะได้กลับมาอีกบ่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่ happy มากค่ะ เวลาที่วันนี้ พอดีเพิ่งทานข้าวเสร็จแล้วหิวน้ำพอดี ก็ได้เจ้านมนี่โอเคมากๆค่ะ ไม่ได้ทานนมพวกนี้มานานมากๆละ ก็วันนี้ได้ทาน happy มากๆค่ะ